สวัสดีค่ะ ลูกค้าบริษัท บิ๊กจ๊อด จำกัดทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังหาปั๊มน้ำสักตัวนะคะ ไปใช้งานในสวน วันนี้เราเอารีวิวปั๊มแรงดันสูง สอง ใบพัดนะคะ เข้า สาม ออก สาม หมุนซ้ายนะคะ แล้วก็กับเครื่องยนต์ดีเซล สิบ แรงสูบตั้งมาให้ดูนะคะ นี่เป็นรีวิวที่เราได้จากลูกค้านะคะ ตัวนี้จะต่อแบบระบบสายพานนะคะ ก็มีบางคนถามหมุนซ้ายหมุนขวาต่างกันยังไงนะคะ หมุนซ้ายก็คือเนี่ยค่ะใช้สายพานนะคะ หมุนขวาก็คือเอามาชนตรงกับปั๊มเลยนะคะ ตัวนี้ถ้างานไม่ได้ขึ้นเขาชันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ดีเซลได้นะคะ แต่ว่าในกรณีที่ขึ้นเขาชันกว่านี้อาจจะแนวเขา สี่สิบห้า องศา สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรอะไรอย่างเงี้ย เครื่องเบนซินจะตอบโจทย์มากกว่านะคะ แต่ในเคสนี้ที่ลูกค้าถ่ายรีวิวมาเนี่ย มัน มันไม่ได้ชันมากเท่าไหร่นะคะ เครื่องตัวนี้ก็ยังเอาอยู่นะคะ ปริมาณน้ำก็จะได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวขึ้นภาพนะคะ
Naik bukit atas pahat tiga inci. Atau naik bukit tiga puluh ni butong pahat tiga inci. Naik bukit tinggi.
ปริมาณน้ำก็จะได้อยู่ประมาณ แปดร้อย ลิตร ถึง หนึ่งพันสามร้อย ลิตรต่อนาทีนะคะ ก็ใช้ได้เลยตัวนี้นะคะ แล้วก็น้ำมันตกอยู่ประมาณชั่วโมงละลิตรถึง หนึ่ง ลิตรครึ่งนะคะ อยู่ที่การเร่งรอบด้วยนะคะ อ่ะ สปริงเกอร์มินิสี่หุ่นก็ได้ประมาณ
เข้าสู่
หนึ่ง
เขตภูเขาซอน
ร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หัวนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง
สามี
ไม่ว่าจะเป็นท่อเมนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทางดงทางดูด
ก็แรง
ดูดลึกไปแรงส่งก็หายนะคะ ได้อย่างเสียอย่างตัวนี้
ซื้อปั๊มจากบริษัทบิ๊กจ๊อด
ก็ท่านใดถ้าสนใจนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะนำปั๊มตัวไหนไปใช้งานกับพื้นที่ของลูกค้า ก็สามารถโทรมาปรึกษาเราได้นะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่าง ขอบคุณค่ะ